วัน มันมีปมด้อย แต่ฉันน่ะก็คอยช่วยเหลือมันอยู่ไอ้ใบ อดทนหน่อยนะลูก มันต้องลำบากแบบนี้นะลูกเอ้ย
ท่านผู้ชมที่เคารพ
เวรกรรมของมึงแท้ๆ
หลังจากที่อกพญาราชมนเทียนปารภกับตัวเอง เขาจะรู้หรือไม่ว่าค่ำคืนวันนี้ เจ้าใบเขาหาโอกาสนี้มานอนแล้ว ให้ทุกคนได้รับกันเสียก่อน เขาจึงได้ถือโอกาสช่วงนี้ มาหาท่านอกพญาราชมนเทียน ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เอ้ย ไป ลัดเลาะ เหยาะยาง หวังมา เห็น ออกยานอนหลับ อยู่ กับหมอน ไม่กล้าปลุก ลุกมานั่ง ข้างที่นอน อยากจะวอนอยากจะปลุก ให้ลุก มา มี มารยาทไม่ อาจ ลุกผู้ใหญ่ อยากเข้าไป อซบเข้า เกาะ ขา พูดแบะแบะ ไม่กล้าบอกท่าน ออกยา ส่งสายตาตื่นเต้น ให้เห็น ใจ
จึงถือโอกาสเข้าไปปลุก ออกพยายามตกใจครับถีบเอาเจ้าใบเขาแล้วครับตอนนี้
โอ้ตกอกตกใจหมด อะไรกันวะเนี่ย สะดุ้งตื่นตาหัวอกผวาหวั่นไหว เมื่อหน้าเบน เห็นไอ้ใบ ไอ้ใบ โอ้ เป็นอะไรหรือเปล่าลูกเจ็บหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหมเนี่ยปู่ขอโทษลูก โอ้ย มาหน้า